กินตรงนี้มามาลูกมาอ่ะอ่ะยายเอาให้เนี่ยมาเร็ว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 ไม่ต้องออกมาแชมเปี้ยน ไม่ต้องออกมาลูก อืม เดี๋ยวยายปิดกรงก่อน เอาเลยเอาเลยอร่อยอร่อยกันเลย กินแล้วกินแล้ว <laughs> เกิดมาแป๊บเดียวก็รู้แล้วนะว่าใบกะเพรานี่มีประโยชน์นะพวกเราอ่ะอันนี้ลูกนกของพี่นาเนาะเนี่ย เจ้าสี่ตัวนะ อ่า แชมเปี้ยนนะคะสายหมอกก้อนเมฆนะคะแล้วก็เจ้าหิมะนะณวันนี้โตแล้วค่ะ โตแล้วนะคะ อ่า ยังไม่ได้จับดูเลยเจ้าสามตัวว่าใครเป็นผู้เป็นเมียนะคะ นี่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 อันนี้แชมเปี้ยน แชมเปี้ยนเห็นพี่นาก็ยังจะมาหานะ อืมแต่ว่าแชมเปี้ยนเขาเป็นตัวเมียแน่นอนนะคะแต่สามตัวนั้นพี่นายังไม่ได้ดูนะคะปล่อยเขาไปก่อนนะ จ้ะนี่ข้างๆก็อยากจะกินบ้างใช่ไหมลูกอยากจะกินใช่ไหม ได้กินทุกตัวลูกได้กินทุกตัวนะคะ อึ๊บ มามามาลูกมา มานี่ยายเปิดกรงก่อนอ่ะ อ่ะลูกอ่ะมาเร็ว สวัสดีค่ะพบกับพี่นาอีกแล้วนะคะพบกับบ้านสวนฟาร์มอีกแล้วเนาะ เช้านี้บรรยากาศดีๆค่ะค่อนข้างเย็นเนาะ พี่นาก็จัดการนะเด็ดใบกะเพรานะมาให้ลูกสมุนของพี่นาเนาะให้เจ้าอ่า นกหงส์หยกทั้งหลายของพี่นานะคะป่ะเดี๋ยวไปเลี้ยงนกด้วยกันนะคะ จ้าหนาวหนาวแบบนี้นะอย่าลืมดูแลนกหงส์หยกของเรานะคะ ใบกะเพรานะคะสมุนไพรดีที่สุดนะสำหรับนกหงส์หยกเนาะและพี่นาก็ให้ฟ้าทลายโจรด้วยนะนั่นฟ้าทลายโจรก็นำไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราให้ใบกะเพรากันค่ะเพราะว่าอากาศเย็นมากๆเนาะก็ กันไว้ก่อนนะกันไว้ก่อนเขายังไม่เป็นไรเลยแต่เราก็กันเขาไว้ก่อนนะคะ จ้ะ เดี๋ยวมาเลี้ยงนกด้วยกันนะคะ มาลูกมาเขาได้กลิ่นใบกะเพราแล้วจิ้วเลยเสียงแบบว่าดีใจมากเลยยายมาแล้วยายมาแล้วยายใบกะเพรามาแล้วเอาลูกอ่ะ อ่ะเร็ว อืมใบกะเพราใบกะเพราอ้าวกินใบกะเพรากันเลยลูก ปาร์ตี้ใบกะเพรานะวันนี้ ปาร์ตี้ใบกะเพรานะคะ อือหือ อืม ใบกะเพรานะพี่นาของพี่นาไม่พอแล้วค่ะพี่นาเอามาจากเพื่อนบ้านเนาะเพื่อนบ้านเขาปลูกแบบปลอดปลอดสารนะเพราะว่าเขาก็ขายใบกะเพราอยู่ พี่นาก็เลยสบายเลยซื้อเขานะคะซื้อเขาเยอะแยะนะแค่นี้นะ สิบบาท ไปไปเลยแชมเปี้ยนอันนี้ก็คือลูกนกของพี่นาเนาะจ้ะมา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 เร็วๆ มาเร็วๆลูกมากินกันเร็ว เออมากินตรงนี้มามาลูกมาอ่ะอ่ะยายเอาให้เนี่ยมาเร็ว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 ไม่ต้องออกมาแชมเปี้ยน ไม่ต้องออกมาลูก อืม เดี๋ยวยายปิดกรงก่อน เอาเลย เอาเลย อร่อยอร่อยกันเลย กินแล้ว กินแล้ว <laughs> เกิดมาแป๊บเดียวก็รู้แล้วนะ ว่าใบกะเพรานี่มีประโยชน์นะพวกเราอ่ะ อันนี้ลูกนกของพี่นาเนาะ เนี่ย เจ้าสี่ตัวนะ อ่า แชมเปี้ยนนะคะ สายหมอก ก้อนเมฆนะคะ แล้วก็เจ้าหิมะนะ ณ วันนี้โตแล้วค่ะ โตแล้วนะคะ อ่า ยังไม่ได้จับดูเลยเจ้าสามตัวว่าใครเป็นผู้เป็นเมียนะคะ นี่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  อันนี้แชมเปี้ยน แชมเปี้ยนเห็นพี่นาก็ยังจะมาหานะ อืม แต่ว่าแชมเปี้ยนเขาเป็นตัวเมียแน่นอนนะคะ แต่สามตัวนั้นพี่นายังไม่ได้ดูนะคะ ปล่อยเขาไปก่อนนะ จ้ะ นี่ข้างๆก็อยากจะกินบ้างใช่ไหมลูก อยากจะกินใช่ไหม ได้กินทุกตัวลูก ได้กินทุกตัวนะคะ อึ๊บ มามามาลูกมา มา นี่ ยายเปิดกรงก่อน อ่ะ อ่ะลูกอ่ะ มาเร็ว อ่ะ มาเร็วเร็วเร็ว มากินเลย กินเลยลูก อากาศหนาวหนาวแบบนี้นะ ใบกะเพราดีที่สุดนะคะ สำหรับสัตว์เลี้ยงนะคะ อะไรก็ได้กินได้หมดเลย นนนนั่งรอกันอยู่นะ อืม อันนี้ อันนี้ อันนี้ยังอยู่ในกรงรวมอยู่นะ ยังหา อ่า ยังหาคู่ที่ถูกใจไม่ได้นะ ปล่อยไว้ก่อน ปามาลูกมา มา โอ้โห ขยับเขยื้อน มีความสุขกันมากเลยใช่ไหมลูก ป่าป่าป่าอ่ะ ยายให้อยู่แล้วลูก ให้เหมือนกันหมดแหละ อือหือ อืม อืม มา มาลูกมา เอามาเลย มาเร็วๆ ลงมากินเอง มากินเองยายไม่ป้อนหรอก มา มา มาลงมาลูกมา ลงมาเนี่ย อ่ะ อือหือ อือหือ มาเลยลูก อืม อบอวลไปด้วยใบกะเพราฮะ อบอวลไปด้วยใบกะเพรานะคะ อีกรังหนึ่งลูกเขาโตแล้วพี่นาก็สามารถให้ใบกะเพราได้แล้วนะ เพราะลูกเริ่มโตแล้วนะ ไม่ใช่เป็นลูกนกแดงๆนะคะ ถ้าเป็นลูกนกแดงๆพี่นาก็จะไม่ให้นะ แต่ว่าอาลูกอาเหลืองมา เหลืองมา ขาวนี่เขายังยังฟักอยู่นะฮะ ยังฟักไข่ กินได้กินได้ มาลูกมา มาเลยลูกมา มา อือหือ ยังไม่ได้เก็บกวาดเลยนะคะ เดี๋ยวพี่นาก็ต้องทำการเก็บกวาดกรงนะคะ เดี๋ยวลูก เดี๋ยวลูกใจเย็นๆ ใจเย็นๆ อันนี้เจ้าเหลืองนะคะ เจ้าเหลือง ก็นิสัยจะไม่ค่อยดีนิดนึงอะมีลูกแล้วทิ้งนะ แต่ว่าพี่นาก็เอาไปเลี้ยงให้เขาอยู่นะคะ ชื่อเจ้าดาวเรืองแล้วกับอ่าอีกตัวหนึ่งนะเหลืองๆ ไม่ได้ตั้งชื่อ <laughs> อ่ะลูกอ่ะกินกินกิน เขาก็มีลูกแล้วนะ ขาวกับไอ้ฟ้ากับเหลืองเนี่ยเขามีลูกแล้วนะ พี่นาเลี้ยงให้เขาอยู่นะคะ ที่พี่นานำมาตาก อ่า มารับแสงแดดวันนั้นนะลูกของเขานะ อือหือหนุกหนาน หนุกหนานมากเลยเนี่ยกลางคืนพี่นาก็ต้องปิด ปิดหน้าต่างตรงนี้นะข้างนอกนะ อ่า อันนี้มันเป็นมุ้งลวดนะคะพี่นาก็ปิดนายให้นะ เอาผ้าบ้านมาปิดให้นะ เพราะว่า อ่า วันสองวันนี้อากาศหนาวผิดปกตินะ อ่า พี่นาก็กลัวนกเป็นหวัดเนาะ ก็มี มี อ่า เอาผ้ามาปิดให้นะคะ ส่วนด้านนี้ก็เปิดไว้นะ เปิดไว้แล้วก็มีแสงไฟลอดเข้ามา ให้เขาหายใจระบายบ้างนะ ปิดหมดทุกด้านก็ไม่ได้ มา มาเขียวมาลูกมา มาเขียว เขียว เขียว เขียวตัวเมียก็ฟักนะ เขียวตัวผู้ก็อยู่ข้างนอก เอาลูกอ่ะ อ่ะ เอาเขียว ไม่ต้องบินออกมาเลย ยายขี้เกียจจับ จะบินจะบิน <laughs> ไม่ต้องบินมาลูก อยู่ข้างในแหละ อยู่ข้างในนะลูกนะ เอาเลย กินเลยลูกเขียวกินเลย เขียวกินเลยลูก อันนี้คือฟ้ากับฟ้านะ ที่พี่นาทำคลิปเป็นพ่อแม่พันธุ์วันนั้นนะ เนี่ย ฟ้ากับฟ้านะ อันนี้ก็อ่า ลูก ลูกค่อนข้างโตแล้วนะ แต่ว่ายังอยู่ในอกไม่ยอมออกนะ ยังไม่ยอม ยังอยู่เลย ยัง ยังแบบว่าซุกปีกแม่อยู่เลยนะ เพราะว่าอากาศเย็นเนาะ อ่า อันนี้โตแล้วนะ ไม่ใช่เป็นลูกนกแดงๆแล้วพี่นาก็ให้ใบกะเพราได้ แต่ว่าก็ไม่มากเนาะ อ่า ลูกอ่ะ ให้แม่ให้พ่อเขามั่ง เอามาเลย มาเลย อือหือ อือหือ อืม อ้าว อันนี้ก็คือของไอ้ ไอ้เจ้าม่วงนะ ม่วงเทาๆ ม่วงเทาๆกับฟ้านะ อันนี้ก็ยังตัวเมียอายุยังไม่ เอ่อ ยังไม่เต็มที่นะคะ ก็ยังเล่นตัวอยู่นะ ยังไม่ยอมมีลูก ยังไม่ยอมไข่นะ แต่จริงๆก็ไข่ได้แล้ว เพราะว่าตัวผู้อายุเยอะแล้วนะคะ เนี่ย มาลูกมา อ่ะ เร็ว มาเร็วฟ้ามา นี่ เนี่ย นี่ฟ้าแบบว่า เขาเรียกอะไรนะ ฟ้าฟ้าเขียวๆยังไงบอกไม่ถูก สวยมากเนี่ยดูดิ เดี๋ยวพี่นาจะให้ดูนะคะ เดี๋ยวพี่นาจะให้ดูเจ้าฟ้า เนี่ย ฟ้าสวยมากเลยนะ ส่วนตัวเมียนะก็จะเป็นม่วงเทาๆนะคะ ม่วงเทานะ หน้า หน้าขาวๆเหลืองๆ จ้ะ มาเลยลูกอ่ะ ยายไม่ยุ่งแล้ว มากิน มากิน อืมมากินเลยลูกมา มามา เดี๋ยวให้เจ้าขาวสักนิดหนึ่งเพราะว่าขาว ขาวลูกก็โตแล้วนะคะโตแล้ว อ่ามี ขนเป็นหนามหมดแล้วนั่นดูสิดูสิเนี่ยน่ะเห็นไหมน่ะ แล้วตกลงมาอีกไหมลูก กินใบกะเพราได้แล้วพี่นาจะไม่ให้เฉพาะลูกนกแดงๆนะ แต่ว่าอากาศเย็นๆอ่าแบบนี้ก็เล็กน้อยได้นะ เย็นมากเลยอากาศเขาก็ได้อบอุ่นร่างกายเนาะ อ่ะมา เนี่ยนะขาวกับฟ้านะอ่ะเอาลูกอ่ะ ขาวกับฟ้ามาลูกมา อ่ะ อ่ะ ขาวกับฟ้ามาลูกมาเร็ว ลูกของขาวกับฟ้านะก็จะเยอะ หลายตัวนะเนี่ยเนี่ย เนี่ยดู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 เห็นไหมเนี่ยเห็นไหมคะ เนี่ยเนี่ยดูดิดูดิ ไม่ต้องออกมานะลูก อือหือ ไม่ต้องตกลงมายายขี้เกียจเก็บ นะ ก็อร่อยอร่อยกันใหญ่เลยนะคะ หอมหอมไอ้ที่เหลือพี่นาก็ไม่เอาออกไปนะให้เขาแบบว่า ให้นกได้สูดดมนะฮะ ได้สูดดมหอมๆไป อือหือ อึ๊บ นี่เป็นกะเพราไม่เป็นกะเพราแกงเลยนะฮะเนี่ย กะเพราบ้านๆเลยนะเผ็ดร้อนมากนะกะเพราแบบนี้ เดี๋ยวไม่ได้เก็บกวาดกรงแล้วกินกันไปก่อนลูกเดี๋ยวยายเก็บทีหลัง โอ้โห ไอ้เจ้าสี่สหายอร่อยเหรอลูก อร่อยเหรอ อร่อยเหรอแชมเปี้ยนเปี้ยนเปี้ยนหายายมามาลูกมา เรียกเรียกนกหรือเรียกหมา <laughs> มามาแชมเปี้ยนมาเขาจะชินกับพี่อย่างนี้นะนะเห็นไหมนะพี่เรียก คิดถึงยายไหมลูกคิดถึงยายไหมแชมเปี้ยนโอ้คิดถึงคิดถึงโอ้ยหลานยายคิดถึงยายเหรอลูก เขาไม่กัดนะแชมเปี้ยนเนี่ยเห็นไหมเนี่ยถ้าไอ้สามตัวนะไม่ได้นะกัดเจ็บมากแชมเปี้ยนจะไม่กัดอย่างนี้คือทักทายนะยาย ยายเขาแค่เขาแค่แบบว่าแต่แต่ยายยายยา อย่าหวงตัวเนี้ยตัวเนี้ยแชมเปี้ยนเขาจะหวงตัวนี้ไม่ให้เข้าใกล้พี่นายไอ้ตัวนี้เจ็บนะเนี่ยไอ้ตัวนี้ไม่ได้เลยนะเนี่ยไอ้เจ้าม่วงเนี่ยม่วงขาวนะกัดเจ็บมากนะแต่แชมเปี้ยนเขาไม่กัดพี่นานะจ้าจ้าจ้าไปกินลูกไปกินนะไปกินลูกไปไปเห็นไหมดูแชมเปี้ยนแชมเปี้ยนก็จะว่าไปนะถ้าพี่นาเลี้ยงตลอดนะไม่เอาเขามาใส่ตรงนี้นะเขาเป็นนกที่แสนรู้ได้เลยนะสำหรับแชมเปี้ยนเนี่ยดูดิดูดิโอ้ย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  อืมคิดถึงยายเหรอลูก ไม่ต้องเลยเราอะเรากัดเรากัดยายเนี่ยเนี่ยเนี่ยเดี๋ยววิธีการจะผิดกันนะนี่นี่ไม่ต้องไม่ต้องเอ็งไม่ต้องเข้ามาใกล้ยายเขาไม่ต้องเข้าใกล้ยายเขาเลยจ้ะ จ้า พี่นาก็มาทำคลิปเนาะยาวไปนิดนึงแล้วเนี่ยเพลินค่ะมาอยู่กับนกเพลินจ้ะแล้วพบกับพี่นาบ้านสวนฟาร์มใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ นี่อันนี้ม่วงขาว